สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จิ๊กจะมาทำ หอย
ผัดหอยลาย
<laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จิ๊กจะพามาทำผัดหอยลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
ใส่น้ำมันร้อนเลยกระเทียมไหม
เริ่มต้นนะคะ ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนค่ะ จากนั้นใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ
เทเราเทหอยใส่เลยหรือไม่
ผัดจนกระเทียมเหลืองและมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วจากนั้นจึงค่อยๆเติมหอยที่เรา ล้างไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ
มันเละไหม
จากนั้นนะคะจะทำการเติมรสดีลงไปค่ะ
อีกหน่อยอ่ะ
แล้วต่อด้วยน้ำมันหอยเลยค่ะ
อุ้ย
จากนั้นนะคะ จะคนให้เข้ากันจนหอยสุกค่ะ ระหว่างผัดนะคะ ทำการเร่งไฟด้วยค่ะ ให้น้ำมันร้อนตลอดเวลานะคะ
เปิดแก๊ส หอยมันไม่มีเลย
ผัดจนหอยแข็งเหรอ
เองถึงแล้วมันสุกแต่มันไม่ค่อยสุก
ค่ะ หลังจากที่หอยสุกแล้วนะคะ ก็จะทำการใส่ใบโหระพาตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดจนกระทั่งใบโหระพาสุกนะคะ
อืม
ผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งหอยสุกนะคะ ตั้งทิ้งไว้ครู่หนึ่งเนาะจนกระทั่งน้ำเดือดค่ะจ้ะนี่ค่ะ หน้าตาของหอยลายที่ผัดเสร็จแล้วนะคะ หอยลายยั่วๆมาแล้วจ้า
อันนี้นะคะ หน้าตาหอยที่เสร็จแล้วนะคะ หอยสดนะคะ หอยใหญ่และหอยแข็งๆนะคะ ไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในการผัดหอยลายนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ กระเทียมสับค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือหอยลายค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเติมรสดีลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอย และสุดท้ายคือใบโหระพาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายใช่ไหม เพื่อนๆทำกันแล้วเป็นยังไงบ้าง มารีวิวกันบ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หากต้องการให้จิ๊กทำคลิปอะไรเพิ่ม คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ